สวัสดีครับลูกเขียววิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพ่อถาวิธีสันครับผม
ครับผม มือนี่สิไม่ยังกับพอทายอยู่นี่
ครับอะไร
หืม
แข้งอะไรได้ยิน
เอาวันนี้แทบอะไรตีนี่
เมียนครับ
เอาเป็นยังไงเป็นตานั่นบ่ยังนี่
ตุกจิบตุกตวนเขาก็มีแต่ไปหาโจมหานั่นเอา
ครับผม
มือนี่ มาเที่ยงปลาไหล
มือนี้มาแท่งมันว่าพอทา อืมครับผมครับผมมือนี้พอท้าว่า
ซ่อนแหลมซ่อนแหลม
พอท้าว่ามือนี้ต้องจะได้ก็ต้องได้เป็นว่าพอท้า
มันใส่ฝีมือยังไงได้ง่อย
แมนครับแมนแมนแมน
ใส่ฝีมือยังไง
ครับผม <coughs> นี่ครับ พอท้าว่ามันต้องใส่ฝีมือการแท่งปลาไหลครับผม ทางพุ่นสิเมนทางผาก็พอสมบูรณ์สิเป็นถือแล้วพนาวาพี่น้องเอ้ย ครับ
ทั้งทั้ง
นี่พอเท้าแท่งไปเรื่อยแท่งไปเรื่อยครับผม
ใส่ใส่เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมพอเท้าใส่เวลาจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม
เอาเลยครับผมเดี๋ยวลุ้นน้ำกัน
นี่ครับ
เออมันบ่ลึกปานนี้ดอกพี่น้องแต่ว่ามันมีไหม
ลุงอากไปทางไหนพอทายลุงอากอยู่นี่
ลุงข้าไปอื้อ
โอ้ยเวงเดเขาพาหาปลาดอกปลาไหลทองเวงวิตไปอื้อไปอีแต่ยังนี่
ไปอื้อ ขออนุญาตพะนะว่า
อ้าว ครับแทกไปเรื่อยเนาะถ้าซ้ำลุงอากมาเนาะ
ครับผม ถามลุงอาดู
ครับผมครับผม เอาเอา ติดตามพี่น้องติดตามติดตามเนาะพอถาเนาะ
ครับผมติดตาม
เอานี่ครับพอถากางแท่งไปเรื่อยเนาะพอถาเนาะ
มันแม่นหรอวะ
หืม หืม พอท้าว่าจะตีงไปพี่น้อง ของจริงไปนะ
อันเอาเสียมไหมนะเสียม
เสียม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 วิโรดวิโรดเสียมเนี่ย
มันแม่นบ่อยู่นี่
หืม เมียนอยู่เรียนอยู่เรียนอยู่
เอาเสียมเอาเสียมเอาเสียม
เมียนนี่
นี่ครับพอท้าว่าขอเสียมไปนะ
เสียมมันมันดินแข็งฝด ผมว่ากันเน้นตัวนี้ไปให้นะ เน้นไปเย็นเน้นแห้งเด้อ
ปลามันก็บิดแห้งเดี๋ยววะ
นี่ครับผม
เด่นจะเด่นแน่งน้ำดีขาดดิ
นี่ครับ
ตัวเรียนอยู่มัน
คุณนี่คุณมันมันมันแลนนั่นนี่ไหม
เรียนบิดแหลมบ่
แมนมันแลนบิดแล้วนี่ไหม พุ่น
แม่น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 ให้ถามใน แม่นให้ถามในแม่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 นมันสีแม่นมันของแม่นมันเด่นถือใส
ก็ยังแมนดูก็ดอกเดียว
เขาบ่ทันรู้จักตึกแล้วบ่ทันมีตัว
อืม อย่าให้ว่าอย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 ่าให้ว่าปลาไหลเก็ดเด้อพอถา
บ่ทันฮอดตัว บ่ โอ้ถึงแล้วถึงแล้วแม่นอยู่ อันลงอ่างตกไปก็นะ อันควรควรควรที่ถมออก
อย่าให้ว่าปลาไหลเก็ดเด้อ
บ่ ไปเลยที่ไหนละ
นี่ครับพอท้า ขึ้นแล้วครับ ใจเย็นเด้อใจมันขาดเด้อพอท้าเด้อ
เย็นเย็น เย็นแกน
นี่ครับ
เย็นแกง
นี่ครับผม ไปเรียนเนาะพอท้าเนาะ ครับผม
มันเป็นตอนยากเป็นตอนตัวใหญ่เดี๋ยว
บ่มันนั่นดิน ดินแข็ง
ครับ เอาเหมือนเด้อเอาสุดยอดเด้อขันมันเป็นเจ็ดเฝ้าปล่อยเด้อแหลมครับอันนั้นเด้อพอท้าเด้อ
ฮะ
ขันเป็นเจ็ดเฝ้าปล่อยเด้อแหลม
มันบ่เอาด้วยกันเจ็ด
ใส่ พาดอากติ
บ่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 
ผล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 โอ้ยขาด
ปลาไหลเป็นโรค
อุ้ย
นั่นได้แล้วอ๋อบ้านนี้
ใจเย็น ค่อยๆ
อืมดิบบ่เดียวขาดได้บ่นี่ไหม
นี่ครับ ค่อยๆโอ้นี่สุดยอดครับผมเนี่ย
อ่ะ นั่น
นี่ครับผม เอายกโป้ยกโป้ยกโป้ โอ้ลูกอากของแม่เป็นลูกอาก
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ
ถึงว่าตัวน้อยกับปลาไหลก็
ครับผม อันนี้ผมเป็นผู้แท่งครับนี่
ครับ
แม่นบ่
อันไหนจับแย้มเสือไหม
ดิ เอาสุดยอดสุดยอดครับนี่
สุดยอดครับผม คือเขาครับ ไปเรื่อยติดตามไปเรื่อยเนาะ
เอาไป ใส่ถุงใส่ถุง
เอาถุงมา ลุงอากเอาถุงมา นี่ครับผม
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโขกกัน
ครับ ถุงเขาอยู่ใส่ลุงอากถุง
ใส่ถุงใส่มันบัด
พี่ไหม
ตั้งสิบสองเกี่ยวไม่ได้ขาดเลย
พี่ไหม ลุงอาก นี่ <coughs> นี่ครับผม หาไปเรื่อยเนาะ
โอ้นะ
เอาไปเรียกก่อน
เอาอีกแล้ว
หาไปเรื่อยครับผม
สามเทีย
นี่นี่น้ำมัน ผ้าซักไหมถุงไหม
อีถุงนี่
นี่ครับ
สามเทียเราขาดอยู่เนี่ย แหม เอานั่น
ถือเกียวติพันศักดิ์
ถือนั่นนั่น
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพันนักไม่พอถา
โอ้ขาดอีกแล้วสี่เที่ยแล้วเนี่ย
อ๋อมันจะขาดยังอยู่เถอะยันนี่
ขาดอีหลี
นี่ครับ
โอ้ย
มันขาดกับป้อยมันขาดไปก้อนละน้ำไปรวด
ตรงเนี้ย
หามันตัวใหญ่
โอ้เนาะ
มันแหลมมันเป็นยังไงวะ ตาย
โอ้ก็
นี่ครับ พัน
ว้าขาด
พันทาวาขาดซี่เทียแล้วครับผม
เที่ยวไหม ตาย มาทุกคนมาฟังนี่เอาหกดู น้ำตัวนี้มันกันนะ มันหอดซี่แผลอีหลีปะ โอ้ตาย มือเดี๋ยวเนาะไปเนาะ ถือมันก็ได้หรือเบียดปลาเดียว หวดไปเลย
แท่งมึงปวดตีกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตาย หมดเสียเนาะ
นี่ครับผมติดตามไปเลยพี่น้องติดตาม
ติดตามไปเรื่อยติดตามไปเรื่อย
ครับ ไปบ่ไกลอยู่แถวนี้ละ ไหลมันจนนุ่มเลย
เที่ยงมันมันเที่ยงมันเลยดิมันเที่ยงมันต้องฟังเสียงความ
มันมันบ่ได้ฟังเสียงครับมันบิดแหลมนี่
บิดปุ๊ดเลยติพันศักดิ์
บิดแล้วรถพุดไปเลยนี่ไหม
อืม
ต้องอยู่หูจักแล้วว่าว่ามันถึกอะ แต่ว่ามันอาจจะถึกอย่างเดียว
ครับผมครับผม
อันนี้ไม่ได้ถึกน้อยๆนี่บิดมาเดียวมันขาดไปเลย
มันสิถือว่ามันสิถือว่าจังมันวะ
อ่ะ
เสียวมันก็ขาดไป
โอ้ตัวตัวนี้เตี๋ยว ตัวนี้เตี๋ยวพี่ เอามามามาว่าเราค่อยไปลงมาทางบนอีกแค่นั้นเอง ว้าวมันเสียดายไปไหลตัวนี้เนาะ
อยู่นี่พันศักดิ์ว่าขาดซี่เทียครับถือซี่เทียเขาทีละเงียงครับผม
เสียงกินทั้งเครื่องแล้ว
นี่ครับ ติดตามเนาะพอฐานเนาะพันศักดิ์เนาะ
ติดตามไปเรื่อยติดตามไปเรื่อย
เอาติดตามครับติดตาม นี่ครับผม โอ้ยพอทาแทกได้สองตัวครับผมมือนี่
เตรียมสอง
สองแต้มสองแต้มสุดยอดเลยพอทา
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
นี่ครับผม
เลี้ยวแรงคุณว่าเลี้ยวแรง
เฮ้ยเลี้ยวแรงครับผม เฮ้ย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  ซ้ำนี่ก็เลี้ยวแรงเนาะพอทาเนาะ
เลี้ยวแรงแล้วครับนี่
โอ
สองเตรียม้
ถือทึ่งหางถือทึ่งนั่นเลยครับผมนี่ เอาสุดยอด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  เฮาไปออมไปยังดีๆเนาะพอทาเนาะ
มือแรงกันเฮ็ดได้กินแต่ตั้ง
ครับ เสียจังได้จริงครับเนี่ย
ตั้งติดตามอีกทีนึง
เสียจังกินบอกเมนูได้บ่
อันบ่ทันบอก
บ่ท่านได้บอก
บ่
โอ้เขาจง
ติดตามมือแรง
ครับผม การที่แท่งนี่เคยแท่งปลาไหลนี่เคยถือปลาไหลเกจักเทียบ่
อันเลี่ยอยู่ครับ
เรียโยนบ่พอทา
วางสองสามปีขึ้นหลังไปแท่งกับมันไอ้ ลุงฝน
เออ
บักข้าพี่
แล่นบ่บัดนี่
โม่จักแล้วแท่งไปก็ขวกบนหยุดเนาะ
เออ
ตก
พ่อขึ้นมาได้บัดนี่
ปลาไหลเป็นโรค
เออ
มันไม่เก็ดไหม
เออแล่นที่คนบัดนี่
แตกไปแตกมัน
<laughs>
เมื่อกองก็ไป เมื่อแห้งก็ไปกัน
เออ พอท้ากับไปพ่อพอท้า
บายบาย
ครับผม <laughs> เอาล่อไปเบิ่งว่าเขาเสียยังอยู่ยังกินบ่บอกกันว่าเมนูยังบ่บอกบ่
บอบอวันบอก
ครับผมติดตามเนาะพอท้าเนาะ
ติดตามมาแล้ว
ครับมือแรกเนาะครับผม
ครับผม
ครับผมติดตามติดตามครับผม เด็กแต้มกับพอท้าโชว์ยกโปกันนะ
สามแต้มครับผม
โอ้สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับผม